สวัสดีนะคะมา
แล้วได้ช่วยย่าเช็ดโต๊ะแล้วเหรอคะ ฮะ
วันนี้หนาว นางบอกว่านางไม่ทำ
อ๋อ อ๋อวันนี้หนาว
นางหนาวเออนางหนาวนางก็เลยแบบนี้เลยนี่
งัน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 นี่นะทุกคนนะมีน้อยอยู่นี่นะนึกว่ายังไม่ตื่นแล้วเก่งเนาะตื่นเช้าได้
หนาวหนาวหนาว ตื่นเช้าย่าพาตื่นมันก็ตื่น
เรียก
นอนสบายใช่ไหมเมื่อคืนเปิดพัดลมไหม
เปิดไปมาก็เปิด
ใครมาก็เปิดปกติเนาะ นะจริง
เมน เมน เมน
ดูนอนห่มผ้า เอาผ้าห่มไว้ตรงขาหนาวขาเหรอคะ
ไปครับเราไปทำความสะอาดกัน
มา
ลุกเลยเหรอ
ช่วยเสือไหม
เร็วเร็ว
ถูโต๊ะไหมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมินเดี๋ยววันนี้เสือจะพาไปเซเว่นแหละ
อืมรถ
เพราะรถเสือซ่อมเสร็จแล้ว
ซ่อมเสร็จ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปเซเว่น
แล้วไป ไปทำงานไปลูกไป ลูกไปทำงานไป
อ่ะลุกแล้ว ลุกแล้วคนเก่งออกกำลังกายจะได้ไม่หนาวไงถ้านอนอยู่มันก็หนาวนะ
เร็วคนแก่ออกกำลังกาย จะได้ไม่หนาว
นั่งอยู่
ถ้านอนนะมันจะหนาวลุกแล้ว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 
นั่งอยู่มันก็หนาว
เหมือนหน้าหนาวนะถ้าเรานอนห่มผ้ามันจะหนาวอยู่นั่นแหละ
โอ้ลืมดูชุดเขาเป็นชุดทุเรียนด้วย ดูชุดมินน้อยนะเป็นชุดทุเรียนนะคุณผู้ชม มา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 
ว้าว วันนี้ใครกินก๋วยเตี๋ยวจะมีเกี๊ยวด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำไว้หลายวันมากแล้ว
ไปเซเว่น
ไม่มีโอกาสที่จะได้ทอด
ซื้อขนม แต่ว่าช่วยทำงาน โอ้ แล้วจะเอาปูนไปไว้ตรงไหนอะทีเนี้ย
ปูนไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาก็สาบ
ดับแล้วเขาหยุด
มันแตกแล้วเมื่อคืน
อ๋อมันแตกแล้วใช่ไหม
มันแตกแล้วก็วางไว้แหละจะยกไปไหนไม่ได้แล้ว
อ๋อ เมื่อคืนนี้ฝนมันสาดนะก็เลยเก็บ
อ่ะมากินอันนี้ก่อนลูกกินก่อนทำงานเติมพลังก่อนลูก เติมพลังก่อน
ว่ายังไงว่ายังไง
อร่อยนะอร่อยนะ
ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะร้านเสือสมพรปากเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายข้าวไม่รู้วันนี้
หอมอู้เค้กก็เอาเค้ก เค้กกล้วย อ่ะ ขายทั้งสองอย่างว่ะ
ขายสองอย่างเหมือนเดิมบอก
ป้าบ้าน
ได้
ขายสองอย่างเหมือนเดิม
ขายสองอย่างเหมือนเดิม
อืม
อ้าวแล้วตู้เย็นยังไม่ได้เช็ดเหรอมีน้อย
มีตลาด อ่ะอ้ำก่อน อ้ำ
แหวะ
ถ้าเสือเช็ดตู้เย็นนะใคร
จับเอาจับเอากินเลย
อะไรอ่ะกินอะไรเหรอ
กินให้โตไวพรุ่งนี้ก็ ไปโรงเรียน
เช็ดไหมเช็ดเองไหมหรือให้เสือเช็ด
เดี๋ยวเราทำไอ้นี่เสร็จเราก็จะซื้ออุปกรณ์ ที่เราใช้เราก็จะเอามาห้อยไว้นะ
ให้ลุงเสือเช็ดเหรอ โอ้มันไม่พาไปเซเว่นหรอกงั้น
ไป
ตอนนี้เรายังทำไม่เสร็จเราไม่อยากขนมานะ
อ่ะเดี๋ยวเช็ด
มันก็จะเป็นทุลักทุเล
พรุ่งนี้หนูก็ไปโรงเรียนแล้ว
โอ้พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ให้ย่าไปส่งไหมให้พี่เสือไปส่งไหม ให้ลุงเสือไปส่งไหมลูก ให้ใครไป
ไม่ใช่ไม่ส่ง เอาแหละ
แล้วแม่เปรี้ยวล่ะให้แม่เปรี้ยวไปส่งไหม
อ๋อ
ฮะ ไม่ได้
กุญแจอยู่ไหนป้าที่บ้าน
ทำไมไม่ได้ล่ะให้แม่เปรี้ยวไปส่ง
ฮะ
กุญแจอยู่ไหนจะได้เติมน้ำ
กุญแจอยู่กับเจ้าอยู่ปะ
เมื่อคืนใครล็อกวะ
เหมือนมันหมดอายุแล้วไม่ใช่เหรอ
ลุงล็อกเหรอย่า
อะไร
ฮะ คืนลุงล็อก เมื่อคืนใครล็อกเมื่อคืนค่อยก็ไม่ได้
เพราะว่าไม่รู้เนาะ
ก็ค่อยไม่ได้ตั้งอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะไปเลยแต่เขาจะกลับมาที่ฝนมันตกมันก็เลยยาวเลย
อ๋อทอดแบบนี้เหรอทอดเกี๊ยว
เด็ก มีน้อย
แต่เราทอดขายเราก็ต้อง
ชื่ออะไรนะน้องอ่ะ ชื่ออะไรคะ
เอาหมู
อยากกินน้ำเหรอ
เด้งใส่
เอาน้ำแดงอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง อันนี้แช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ยังไม่บอกคุณผู้ชมเลยหนูชื่ออะไรเด็กหญิงอะไรเนาะ
เด็กหญิงอะไรลูก เด็กหญิงบุญนาม วันนิสาเงินนาม
เด็กหญิง
วันนิสา วันนิสาเงินนาม
สาลิสาเงินนามเหรอชื่อเพราะจังเลย
จะทอดไฟอ่อนๆ
หนาวเหรอคะ หนาวก็ต้องมาอยู่ในตู้เย็น <laughs> หนาวต้องมาอยู่ในตู้เย็นนะถึงจะหายหนาวอ่ะ
นึกถึงสมัยที่ป้าใช้บ้านขายของนะ
เอาเนี่ยเสืออยู่ในตู้เย็นเสือไม่เห็นหนาวเลยเนี่ย
สาว
ขายของในโรงงานนะ
สาว
ทอดเกี๊ยวแบบนี้ เดี๋ยวเรา
แล้ว
ไม่ใช่แบบนี้แต่มันจะมี
น้ำ
เกิดอะไร
ขาหมูอยู่ข้างใน หมูเด้ง
เกิดอะไรขึ้นกับน้องมีน้อย
ก็มีน้อยก็ส่งให้เสือไงส่งให้เสือ ไม่เห็นจะหนาวเลย หนาวตรงไหนอ่ะไม่เห็นหนาวเลย
เย็นเพราะว่าหนาว คือของที่วาง
วันนี้สวก็ จะเฝ้านา ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ความยังลงอยู่เลยย่า
เมื่อคืนเช้านี่ก็ฝนสิมาบอกมาเนาะ
ตกปล่อยๆ
ฝนตกไปปล่อยเมื่อคืน
อ่ะย่า
เมื่อคืนประมาณตี 2 ที่ตกแบบฟ้าจะทะลุเลยอ่ะ
บอกฝนตกปล่อยๆ แล้ว บ้านใช้บ้านบอกตกหนักตกหนักกว่า
ตี 2
หนักหนักหนักตีสอง
เออ
อ๋อ
ตีสองน่ะตกหนักแต่ว่าตอนเช้าน่ะปล่อยๆ
เอาส่งให้เสือสิเสือจะแพ็ครถไงเราต้องส่งมาให้เสือ
ตอนตีสองน่ะตกแรง
เปิดได้หรือเปล่า
นี่คือครึ่งห่อนะคะที่เราไว้
แล้วเสือก็ปล่อยเสือก็
ส่งเลยลูกส่ง
เราจะพัฒนาก๋วยเตี๋ยวเราไปเรื่อยๆเราจะทำเกี๊ยวไก่
ปวดหลัง เก่งเลย
ทอดเกี๊ยว
ขนาดยัง
ได้แล้ว
มันนั่งเหรอคะ
ทำอีกน้อย
เล็ก
เอาปลาไปนะคะสปาช่วยกันกับน้องแอดมินน้อยนะคะ
เราจะ ทอดใส่ตู้ไว้นะคะ
ทุกเช้านะคะมินน้อยก็จะออกมาช่วย มาจานนะ
เก่ง
จานนั้นนะออกมา
ฟ้ายังลองอยู่นะคะซีแต่มันไม่ได้ลองตรงนี้
จาน ที่เรา แล้วก็อันนี้ก็ออก
คงจะตกที่อื่น เพราะว่าสกลนครพายุเข้า
ที่เรา
ไม่ได้ทอดเกี๊ยวมานานมาก หลายปีมาก
เก่งจังเลย
เมื่อก่อนนี้เรา
ยอดยอด
ทอด
ต่อ
ก่อนทอดทุกวันทุกเช้านะไอ้ปีเพราะเราเป็นแม่ค้า แต่ตอนนี้โอ้โหห่างมาหลายปีแล้ว
หนาวเหรอ
ก็จะกลับไปเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมอีกแล้ว
อันนี้ล่ะ โยเกิร์ตมากินนี่ลูกมามามา
ย่าเขาบอกเขาอยากกินโยเกิร์ตนะ
นี่ไง
น้องเขาบอกเขาอยากกินโยเกิร์ต
อ่ะทำไมไม่ใส่รองเท้าลูก
เราก็จะทอดไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ
นี่ของหนูนี่ของหนู
ว้าว
ของหนูแต่เมื่อวาน
แล้ว เราก็จะ
มันก็กินไปสองคำอยู่
ทำเครื่องปรุง ก๋วยเตี๋ยวนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะจริงๆเราจะไม่
มันไม่เอาเอาอันใหม่ ป้าเดี๋ยวว่า อันนี้ล่ะ
รู้แล้วแต่ยา เขาเอามาวางวันหนึ่งก็ไม่ได้กินเลยนะไม่ได้หยิบไม่ได้กินเพราะ
ย่ามันไม่มีช้อนอ่ะ
ที่บ้านบางคนไม่ชอบลูกชิ้น
ซ้อนหมดบอก
ทำไมนะ
นี่นะคะสิเกลียวเกลียวเกลียว
ซ้อนหมดบอก
ทอดอะไร
ซ้อนโยเกิร์ตกินโยเกิร์ต
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะซ้อนสินะมิน ซ้อนสินะ
ไปที่บ้านไม่รู้ว่ามันหมดหรือไม่หมด นี่นะคะ เกลียว คลิปนี้ก็ นี่นะคะ อู้ นี่
ฉันชื่อเด็กหญิงมินน้อยตัวใจ
ว้าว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 
ฉันชื่อ
กินไหม
มินมินน้อยตัวจ่อยจ่อย
มันกรอบๆนะลูกกินไหม
เนี่ย
ทำไมกินเก่ง
หนูจะเอาอะไร
มันคือเมนูอะไรเหรอน่ะทำไมน่ากินจังเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปืนปืน ปืนปืนปืนไม่ได้
ปืนอะไร
ฮะ
ไม่เห็นปืน
นี่แหละปืน
มันไม่ใช่ปืน
ปืนไหนแก๊สยิงเห็นไหมเห็นไหมปืนยิงแก๊สไปปืนยิงแก๊ส
ไม่เห็นช่วยเลยเนี่ยจะพาไปเซเว่นนะเนี่ย ใช่แต่ต้องช่วยทำงานก่อนค่ะจบมาค่ะ เสือก้มบ่อยเสือปวดหัวปวดหลังแล้วเนี่ย
ไม่ได้
นะถูกไหม
ขายสามแผง
นะคะสิคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเราจะเอาเปรี้ยวใส่
โอ้เก่งจังเลย ทำไมถึงเก่งจังเลยเนาะลูกใครเนาะ
ตู้
ลูกแม่เปรี้ยว
ลูกแม่เปรี้ยวเหรอ
นะคะ
เดี๋ยว ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดค่ะใจเย็นๆนะ
การมุมกล้อง นี่นะคะการทำงานเราจะต้องมีคลิปนะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทำ YouTube นะคะสิ
โอเคมันก็จะปิดได้แล้ว หนาวไหมหนาวไหม อยากกินอะไรจ๊ะ อยากกินโยเกิร์ต กินจริงไหมหรือว่าจะ กินตอนนี้เลยเหรอไม่เช็ดโต๊ะก่อนเหรอ
อ้าวมันอยู่นี่ก็อันมีอยู่อันนึงนะเสือยังกินไม่หมดเลย
ไม่เอาจะเอาของใหม่ แม่รวยไหมแม่เปรี้ยวรวยไหม รวยเหรออ๋อแม่เปรี้ยวรวย
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปากก็จะมีอันนี้ด้วยเสือ
แม่เปรี้ยวรวย กินอันเก่ายังไม่หมดเลยกินอันใหม่แล้ว
เราก็จะมีเกลียว
อ้าว ไหว้สวยๆสิคะ ถูกต้อง พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย โอ้เราต้องมีถังขยะอยู่ในครัวอันหนึ่งเนาะ ใหญ่ๆหน่อยนะ ไม่งั้นเราต้องเดินออกนอกร้านไปตลอด มันตั้งไว้แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นไงอร่อยไหม เมื่อกี้วินน้อยเขาก็ไหว้นะฮะขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะตอนที่ แจกโยเกิร์ต ไม่เอาแล้วมา เดี๋ยวกล้องอาจจะจับไม่เห็นนะ
กระเทียมเจียวเราก็เจียวเองนะคะ FC โอ้หม้อนึงใช้ได้หลายวันเลย
เป็นยังไง อร่อยไหม จะนั่งตรงนี้เหรอโอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เช็ดนี่เดี๋ยวเช็ดแป๊บนึง เดี๋ยวเช็ดให้
ปิดนะให้ลมมันเข้า
เช็ดให้ก่อนลงมาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมันเลอะ
มันให้ลมมันเข้านะ FC
โอ้โหมันดำ ไหนเนี่ยเนี่ย
นี่ให้ลมเข้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืม สวัสดีนะคะ